มีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ใช่ค่ะ กินข้าวเฉยๆแล้วก็นั่งพอไอ้นี่มันก็ล้มลงเดินไม่ได้เลยค่ะ
นั่งเฉยๆนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วล้มลงเพราะอะไรครับ
ก็ไม่รู้อ่ะมันปวดขึ้นนะคะปวดขึ้นหลังเนี่ยแล้วมันก็ล้มลง บอกว่าเพื่อนช่วยด้วย
คือนั่งแบบเก้าอี้ไม่มีพนัก
ค่ะ
อยู่ดีก็ล้ม
ค่ะ
หงายไปเลย
ค่ะ
อ๋อ
มันปวดขึ้นนะคะปวด ร้าวขึ้นมาตรงกระดูกอะค่ะ
ก่อนหน้านั้นทำอะไรมาก่อนไหมฮะ
ก็ยกของหนักอะค่ะแล้วก็ทำงานปกตินี่แหละ
หนักหนักแค่ไหนฮะจนรู้สึกได้ว่ามัน
ก็ทำยกพวกเก้าอี้พวกเตียงอะทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
อ๋อทำเฟอร์นิเจอร์
จ้ะ
แต่ก็ทำอยู่ประจำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ทำอยู่ประจำแต่อยู่ดีๆมันทำไมต้องเป็นขึ้นมาหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
จี๊ดขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ร่วงเลย
ก็ร่วงเลยแล้วก็
คุณหมอเอ็กซเรย์หรือว่าตรวจดูยังไงฮะ
เอ็กซเรย์ดูแล้วก็บอกว่าเป็นอาการหมอนรองกระดูกทับเส้น
ข้อไหนยังไงไหมฮะ
สะโพกก้นกบอะค่ะ
ช่วงสะโพกก้นกบพอดีเลย
จ้ะ
ซึ่งอาการเนี้ยผมเรียนเลยนะครับว่าปัจจุบันมีคนเป็นเยอะมากจะเป็นแล้วก็ไม่รู้ตัวตอนนั้นต้องเข้าอะไรบล็อกหลังอะไรยังไงไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้นอนจนมันขยับไม่ได้มันเกิดชาขึ้นอะจ้ะ
เสร็จแล้วใครพามาที่นี่ฮะ
ก็แฟนก็ซื้อไปก็กินพอหายแล้วอะค่ะ ก็เดินได้อะไรได้แล้วก็กินต่อไปเลยอะค่ะ
นี่คือประมาณ2 สัปดาห์
ใช่2 สัปดาห์รู้สึกว่าเดินได้อะจ้ะความชามันก็หายไป
คุณหมอได้เช็คดูอีกรอบไหมว่ามันยังทับอยู่ไหม
ก็รู้ว่ามันทับอยู่อะจ้ะแต่ไม่เจ็บไม่ชาแล้วก็หลังจากนั้นก็ทานต่อไปหนูก็ไม่ไปหาหมอแล้ว
หนูก็ไม่ได้กลับไปเอ็กซเรย์หรือว่าไปตรวจอีกทีเลย
ก็ไม่ได้ไปตรวจถึงทุกวันนี้นั่นไม่เจ็บแล้วหนูก็ไม่ไปแล้ว
กลัวสิ
กลัว
เออ
เมื่อสมัยก่อนนี้ก็เวลาขับรถออกต่างจังหวัดนะคะ
อืม
หรือว่าเวลานั่งหน้าคอมนานๆหรือว่าเวลานั่งอย่างเงี้ยค่ะจะมีปัญหาที่ข้อเข่า
ข้างไหนฮะ
ข้างขวาค่ะ
ข้างขวาอ่าฮะเคยประสบอุบัติเหตุหรือว่าเล่นกีฬาอะไรมาก่อนไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่เคย
ค่ะ
อ่าฮะ
เวลาขับรถนานๆออกต่างจังหวัดก็ จะขยับไม่ได้ค่ะจะล็อกเสียวแป๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะต้องนั่งนวดขณะขับรถตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยกระแทก
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
ไม่เคยค่ะ
แต่เวลาพอนั่งพับเข่านาน
มีปัญหาที่ข้อเข่าค่ะ
ๆนั่งขัดสมาธิได้ไหม
สมัยก่อนไม่ได้ค่ะมันเหมือนมันมีปัญหา ตามข้ออะค่ะทุกส่วนตามข้อ
อ๋อตัวเองรู้สึกได้ว่าตามข้อก็มีปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะมันจะปวดตามข้อใช่ค่ะมันจะไม่เป็นที่เข่าอย่างเดียว
ไม่ใช่เฉพาะเข่าอันเดียว คืออยู่ในท่าไหนนานๆ
ค่ะมันจะต้องอยู่ท่านั้นเลย
จะเจ็บ
ถ้าจะย้ายท่าก็ต้องยกขาขึ้นลงจากรถก่อน
โอ
แล้วก็ใช้เวลาสักพักแล้วถึงจะเดินได้
้
แล้วมีวันหนึ่งพี่สาวก็เห็นอาการเขาก็บอกว่าเป็นอะไร ก็เลยบอกว่าปวดเข่าเนี่ยเวลานั่งนานๆหรือว่าขับรถหรือว่านั่งขัดสมาธินั่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะเขาเอามาให้ลองทานดูค่ะ
ครับ อืม
เช้าสองค่ะเย็นสอง
หลังจากนั้นก็ดีขึ้นจริง
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้ทานเหลือวันละแคปซูลค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังทาน หรือว่าละแคปซูล
ค่ะ
อาการเจ็บตามข้อต่างๆดีขึ้นไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มี
ค่ะตอนนี้ขับรถออกต่างจังหวัดได้
มิ อืม
ทำอะไรได้ไม่นั่งมานั่งปวดตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีได้ไปหาหมอไปตรวจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้ออะไรตามที่เรากลัวไหมฮะ
เมื่อก่อนเคยคิดว่าถ้าไม่หายจะไปค่ะตอนนี้ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ตรวจเลยแสดงว่าไม่มีอาการปวด
ค่ะ ค่ะ
มารุกเร้าเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
แพทย์วินิจฉัยเลยว่าเป็นข้อเข่าเสื่อม
ค่ะใช่ ไปหาคุณหมอประมาณเดือนกันยา55ค่ะก่อนเป็นเนี่ยเราจะยืนแล้ว ขาข้างซ้ายเราจะชา ชาเราก็ทุบทุบทุบ ถ้าทุบมันก็หายบรรเทาไปเฉยๆ
วันหนึ่งยืนขายอาหารกี่ชั่วโมงฮะ
ใช่ ตั้งแต่ตี 3ถึงบ่าย 2ค่ะ
ฮะ ตีสามนี่คือเตรียมด้วย
ใช่ค่ะ
เริ่มขาย6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
ทำอย่างนี้มากี่ปีฮะ
4 ปีค่ะ
แค่4 ปีเอง
แค่ 4 ปี
ก่อนหน้านี้เคยประสบอุบัติเหตุหรือว่ามีอะไรไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่แข็งแรงดี
แข็งแรงดี
ค่ะ
อ่ะไปหาคุณหมอเอ็กซเรย์ดูแล้ว
ค่ะใช่ คือว่าไม่มีหมอนรองกระดูก
ไม่มีหมอนรองกระดูกเลย
คือกระดูกติดกันแล้ว
ไม่ ไม่มีแม้กระทั่งแบบบางๆอะไรไม่มี
ไม่มีค่ะข้างซ้ายไม่มี เอาข้างขวากับข้างซ้ายมาเปรียบกันคือ
อือฮะ
เห็นชัดเจนมากว่าข้างซ้ายไม่มีทานเช้าสองเย็นสอง
ทานตามนั้น
ก็ทานตอนนั้นจนหมดกระปุกแรก
มันเห็นอะไรไหมรู้สึกอะไรไหมกี่วัน
5 วันค่ะ5 วันเรารู้สึกว่าไม่ล้าแล้ว
อืม ได้เลยเหรอ
รู้สึกว่าเราไม่ต้องกังวลแล้ว ไม่ต้องกังวลกับเรื่องเข่าเข่าเราไม่ปวดแล้ว
ตอนเนี้ยกลับไปหาหมออีกทีไหมฮะ
ที่รู้ว่าตัวเองปกติคือย้ายโรงพยาบาล
อืม
ตอนแรกรักษาเอกชนค่ะ
อ่าฮะ
ตอนก่อนย้ายโรงพยาบาลก็กินประมาณ2 เดือนคุณหมออีกนัดอีกทีหนึ่ง
ครับ
คุณหมอบอกว่าคราวนี้ผมจะให้ยาคุณประมาณเดือนหนึ่งนะถ้าไม่ปวดไม่ต้องมาแล้วก็ว่าเอ้คุณหมอหายแล้วเหรอคะ
คือยืดระยะออกไป
ใช่
เราก็รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นตอนนี้เราไม่ปวดแล้ว
อ่าฮะ
เรายืนได้ไม่ต้องกังวลกับเขาแล้วว่า เราไม่เคยบ่นเลยว่าเขาปวดเหมือนลืมไปเลยหายไปเลย
อืม สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ก็คือจะต้องไปเอ็กซเรย์อีกครั้งหนึ่ง
เอ็กซเรย์แล้วค่ะ
สองครั้งเหรอฮะ
สองครั้งคือสองข้างปกติเหมือนกัน
ท่านก็ไม่ได้บอกอะไรว่ามีอะไรผิดปกติ
ท่านก็บอกว่า คุณปกติดีนะ
นะครับเล่นกีฬาแบดมินตัน
ครับผม
แล้วข้ออักเสบข้อไหนฮะ
จะเป็นนี่ฮะ
อ่า
ใต้ขาพับเนี่ยครับ
ใต้หัวเข่าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตรงน่องเนี่ยฮะ
แล้วน่อง
มันเริ่มตึงๆตอนแรกๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมก็ยังนั่งอะไรอย่างนี้ได้
ครับ อืม
วันหนึ่งก็ประมาณ 4-5 ชั่วโมง
โอ้โห
ประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าต้องซ้อมเยอะอยู่ๆต่อมาแล้วมันชักไม่ไหวละ
อ่าฮะ
เล่นมากไม่ได้ละได้แค่ครั้งสองครั้งแล้วก็เวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าไม่ได้ นั่งแบบฐานต่ำๆนั่งยองๆอะฮะ
ทำไมฮะ นั่งยอง อ่าเขาบอกแบบนั่งยองไม่ได้
ไม่ได้เลย ต้องหาที่เกาะที่อะไรเวลาจะลงนั่งลงไปแล้วเวลาลุกนี่ก็ต้องดึงอะไรกันแบบเนี้ย
ครับครับ ใช่ จะมีเสียงปึ้งปังปึ้งปังนิดนึงนะฮะเวลาคนที่เป็นข้อเข่า
ครับผม หมอก็ให้ยามาทานก็กินยาก็ได้ทุเลาไปแค่นั้นเอง
คือเอ็กซเรย์ดูไหม
เอ็กซเรย์ฮะ
ข้อเข่าอักเสบไม่มีข้อเข่าเสื่อมมีไหมไม่มี
มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อย
หมอบอกว่าแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่ว่าทรมานฮะ
คือใช้ชีวิตไม่เหมือนคนปกติ
ใช่ฮะ
อ่าฮะเสร็จแล้วได้ลองทาน
ผมก็เลยสั่งมาเลยตื่นเช้ามาก็ทานเลยน้ำมังคุด1 ซองแล้วก็ แคปซูลก็
สองแคปซูล
2ฮะ3 เวลาเลยทานไปเรื่อยๆนะ
อ่าฮะ
20 กว่าวันได้
โดยสูตรนี้แหละ
สูตรเดิมเนี่ยฮะ
น้ำมังคุด
1 ซอง
หนึ่งซองกับแคปซูล6
ครับ
เม็ด
6 เม็ดครับผม
ต่อวันเลย
ทดลองนั่งเข้าห้องน้ำอะไรนั่งลงยองก็ลงได้
ยอง อืม
80% ได้ละ
ทุกวันนี้เดินเหินได้
ครับตอนนี้ผมก็ยังเล่นกีฬาอยู่นะ
อืม
ตอนนี้เล่นได้เกือบเกือบเหมือนเดิมอะ
โอ้แต่อย่าเยอะเท่าเดิมนะฮะ
วัน คือพรรคพวกก็ยังมาเล่นกันเยอะไงฮะก็เลยต้อง สนองกันหน่อย
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร3ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเรา เช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช5ชนิดคือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำอยู่ด้วยนะครับเพราะอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
094 435 0404 089-071-8889